ดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช้างจักรพันธ์ลำเพลิน Official ครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามพี่น้องเด้อนะครับมื้อนี้อยู่ควบคู่กับช่องนี่นะครับครัวลำเพลินแม่นบ่ฮึครัวแม่สุภาพลำเพลิน
ใช่ค่ะ
Official นะครับ
กับช่องครัวลำเพลิน
อันมันคาขนไก่ครับแม่มัน
ยับไปจักหน่อย
<laughs> มันคาขนอันสูงๆนี่แหม
มันมันมันรอดบ่ได้มันตาม
เออ
ยิ้มหน้ามา
เป็นหนามาก
ยิ้มยิ้มใส่กล้องลูก
ปิ้นแล้วครับนี่ปิ้นแล้ว
ยิ้มหน้ามายิ้มใส่กล้อง
นี่เด้ปิ้นเท่าแม่ปิ้นแล้วเด้ <laughs> นะครับว่าหัน
บ่เห็น
ฮะบ่เห็นว่าซั่นว่าหันก็ได้มาเอ่อไหว้พระขอพรครับพี่น้องครับ วันนี้เราก็ไหว้พระไปแล้วนะครับ วันนี้วันพฤหัสนะครับสบดี วันนี้เราเล่นอยู่ที่ห้างเยสนะครับ บางเสาธงบางพลีสมุทรปราการนะครับ พี่น้อง
ก็เลยบ่ได้ไปเฮ็ดอันโทรศัพท์
เอ้าเป็นจั่งใดแม่มันค้างคือจั่งใดนั่น <laughs> มันค้างอีหลี <laughs>
พรุ่งนี้ก็ไปไงพระรามสองแม่
เอ้าทำไมเขาดับไฟ นี่นะพี่น้อง มาเยี่ยมยามถามข่าวนะครับ นี่นะครับสำหรับผู้ใดที่อยากได้นะครับ อันน้ำปลาร้าต้มสุกแซ่บปากแดงนะครับก็สามารถติดต่อได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เป็นขวดก็ขายเป็นโหลก็ขายครับ ส่วนมากสิส่งเป็นโหลเด้อพี่น้องเด้อ <laughs>
ควรจะขาย
เครื่องขวดก็ขายครับพี่น้อง
แต่กล้า
<laughs> ว่าแต่กล้าซื้อพะนะเว้ยเป็นขวดก็ขายครับพี่น้องครับ แต่ว่าส่วนมาก อ่าสิส่งเป็นโหลนั่นล่ะเออหั้นนะ
เขาเจ้าก็บ้าไปแต่ละเขาเจ้าว่ากล้าซื้อ
<laughs> นี่พี่น้องครับสำหรับผู้ใดเสียกำลังให้กำลังใจนะครับพี่น้องครับนี่ครับเลขบัญชีครับเขียนไว้แล้วครับพี่น้องครับ นี่
ใจสร้างบ่แม่นคน
นี่เลขบัญชีเขียนไว้แล้วนะครับเด้อ <laughs> ผู้ใดเสียกำลังใจนะครับ ได้นะครับได้นะครับ นี่นะครับ <laughs> แม่นหยังล่ะบาดทำสมาธิก่อนครับพี่น้องเราออกวงมาได้ประมาณ เอ่อ นับมื้อนับวันก็นับมื้อทำงานนี่มื้อนี้มื้อนี้ครบสองอาทิตย์นะครับพี่น้องครับ นับมื้อนับวันมื้อนี้ครบสองอาทิตย์เต็มๆนะครับ เอ่อ หักงานแบบฝนตกห้ามยกเลิกไปแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ครบสองอาทิตย์เต็มๆนะครับ
เอ็มร้อยเลย มีบ่
สำหรับการเดินสายนะครับมื้อนี้อยู่กรุงเทพมื้ออื่นอยู่พระประแดง
เอามาย้อนไว้
มื้ออื่นพระประแดงมื้อฮื้อ
เดี๋ยวจะเก็บ
บางกะปินะครับพี่น้องครับแล้วก็พี่น้องทางกบินทร์บุรีปราจีนบุรีครับพบกันวันที่สิบห้าตุลาคมเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ไปขอสิไปแก้มือพี่น้องบ้านหนองพระองค์ลำปลายมาศบุรีรัมย์เด้อวันที่สิบหกพ้อกันเด้อครับเด้อพี่น้องหนองพระองค์ลำปลายมาศบุรีรัมย์พ้อกันอย่างแน่นอนครับ
อะไรจ้าเอาอะไรคนสวย
<laughs> คุณแม่ได้หยังกินแลงครับ
เอาไว้ตะมิว ไวตามิว
เกาลัดบ่
เดี๋ยวเด้อมันจะมี
ทอดปลาสลิด
ทอดปลาสลิด
ทอดปลาดุก
แซ่บ
เอฟ ซี เพิ่นเอามาให้มาฝากมาต้อน
เลิกงานไปบ่ล่ะ
โอ้ เอฟ ซี เอามาฝากมาต้อนแซ่บ
แล้วภาพย้อนเพิ่นแล้วแรงย้อนเพิ่นนั่นล่ะขอบคุณมากมาย
นะครับ <laughs> ออกงานสองอาทิตย์สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะครับแม่เออ
ขอบคุณมากมายอยู่รอดปลอดภัย
คุณแม่ คุณแม่แข็งแรงหลายพี่น้องอยู่ได้ทุกอยู่ได้ทุกสภาพภูมิอากาศนะครับ <laughs>
แม่เอาสันเอากาแฟก็ได้
มื้อนี้บ้านใดสิอั่นเหมานี่ <laughs> เดี๋ยวมื้อนี้บ้านฮักใดสิเหมาเดี๋ยวนี้ฮะ
ใครจะเหมา
<laughs>
เอาแมมเอาแมมขอวันสุดท้ายดีไหมเนี่ย
วันสุดท้ายวันสุดท้ายอยู่
ขอวัน สุดท้ายได้ไหม
วันสุดท้ายอยู่บางกะปิโอ้บ้านฮักมามาบางกะปิว่าซั่นบุ้ย <laughs> บ้านฮักน้องแหมมาบางกะปิว่าซั่นมื้อสุดท้ายกรุงเทพว่าซั่นโอ้ยเพิ่นว่าอะไรเด้แม่เพิ่นว่าอะไรเด้แม่บางกะปิเพิ่นว่าอะไรใด <laughs>
บางกะปิใครจองคะ
บางกะปิน้องแหมไงวันสุดท้ายว่าซั่น
โอเคน้องออมแอมก็ได้ค่ะ
เออ <laughs> อุ๊ยบ่แม่นไฟบังคับเด้นี่พี่น้องไฟเว้าเอาเลยเด้นี่
ออมแอมลงคิวค่ะ
<laughs>
เอกอมแอมเหมาใช่ไหม
อ๋อแหม่มลงคิวนะครับบางกะปิเนาะ <laughs>
กินกาแฟไปเลยจ้า
อืมแต่ว่าอั่นเต้นเต้นเต้นช้างจักรพันธ์ครับอั่นจองวันที่ยี่สิบห้าเด้อครับ
เอาอะไรครับมา
จองวันที่ยี่สิบห้าเด้อครับ
ได้ได้ มาเลย
เอออั่นเหมาเท่าใดก็จั่งสิว่าอีกเทื่อหนึ่ง <laughs>
บ่ฮิบ่มีฮิเลยจ้ะเหมามาเลย
ยี่สิบห้าเด้อครับแต่ว่าเหมาเท่าใดจั่งว่าสิว่าอีกเทื่อหนึ่ง <laughs>
ค่ะจะเหมาวันที่ยี่สิบห้าโอนวันที่ยี่สิบสี่เด้อ
ห่าลางเที่ย ว้ายโอนยี่สิบหกบ่ได้บ่ <laughs> บ่หยังครับบ่เหมาหลายครับเหมาน้ำเปล่าวะ <laughs> มันมีแนวว่าก็เว้าม่วนหัวม่วนหยอกคุณแม่ไปนี่แหล้วเพิ่นว่าหยอกเพิ่นเพิ่นว่าหยอกหยอกสาวส่ำน้อยอายุยืนเด้อตั่วพี่น้องหยอกสาวส่ำน้อยอายุยืนเออ <laughs> สาวนาลิขสิทธิ์บ่นี่ อาดอ
ห้าหกเจ็ดแปด
จากคนปอนปอน เออใส ไทยบ้านหนองคูเนี่ย
ของหนูแปดสิบบาท
คนละเพลง <laughs>
พี่เปาเหรอคะ ใช่ใช่นี่
รวมกาแฟแล้วใช่ไหมแม่
ใช่รวมกาแฟแก้วหนึ่ง
กาแฟอีกแก้วหนึ่ง
ใช่ อันนี้ของออมแอมนี่
นี่น้องปามี่เสร็จแล้วมาแล้ว
พี่เปา
รวมเลย
ลูกอมอีกเหรอ
เทรวมเลยอัน พี่เปาเอาน้ำโค้กผสมกาแฟใช่ไหม เอาโค้กผสมกาแฟใช่ไหม <laughs>
เอาโค้กแก้วหนึ่งก็เพิ่มห้าบาท
น้ำสีม่วงก็ได้
ต้องลดรุ่นนี้เด้อพอพญาสร้าง
เพิ่มห้าบาท
ครับได้ครับ
พอพญาสร้างต้องลดรุ่นนี้
แน่คำสั่งด่วนอีกแล้วพี่น้อง คำสั่งด่วนอีกแล้วจากแม่สุภาพ
อยากยี่สิบโล
บุ้ย คำสั่งด่วนจากแม่สุภาพว่าให้ ให้จักรพันธ์ลดหุ่นมาสั่น อีกยี่สิบโลมาสั่น บุ้ย อีกยี่สิบโลบ่แม่
แอน
ปาดสิว่าไข่สิว่าไข่เดือนบ่
ทำได้หรือทำไม่ได้
ไปเดี๋ยว ทำได้ไหม
<laughs> ฮะ
ทำได้ไหม
ทำได้แต่ไม่ ว่าไม่เป็นปีอยู่บ่ ทำได้ครับอีกยี่สิบโลแต่ว่า ไม่กำหนด <laughs> เขาเห็น
ไปหา
เขาทำได้บ่ เขาทำได้ เราก็ต้องทำได้บ่ ปาดยี่สิบโลเลยเลยครับ ปาดตั้งแต่ตั้งแต่จอยสุดกับว่า กับบรถสำนันได้ไหม <laughs> ตั้งแต่เคยจอยสุดกับบรถสำนันได้อีกยี่สิบโลว่าสัน ตั้งแต่เกิดมาก็บ่เคยจอยปานนั้น
ลดยี่สิบโลขึ้นสามสิบโล
<laughs> อุ้ย ลดยี่สิบขึ้นสามสิบอันนี้คือสิเป็นเอ่อการหิวแบบหิวแห้งได้ไหม
ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ค่อยเป็นค่อยไปนะครับยี่สิบโลจะใช้ประมาณสองสองปี สองปีนะฮะ ฮะ
เลี้ยงไอ้ไฮดิ
เหลืองไอไฮยังเหลืองเออเฮอกับบ้าโลด บ้านได้นี่เหลืองไอไฮนี่
บ่กล้าบ่กล้าว่าเรื่องเออ
ฮะ
เลี้ยงเหอะมันคือนั่น
เหลืองเออเฮอ เหลืองเออเฮอกับบ้าโลด
ไอ้ไฮ
บ่กล้าว่าเรื่องเออไง
เหลืองเออเฮอก็บอกเออมาสั่นเออ <laughs> คำสั่งด่วนใช่ไหมสุภาพนะครับมาลุ้นว่าอีกสองปีจะลดได้ไหมนะครับ <laughs>
ใช่สองปี
ฮะ
ไม่ใช่สองวันสองปี
อีกสองปีใช่ไหมครับ
เอาประมาณสองเดือน
วุ้ยสองเดือนยี่สิบโล
โอ้เจ้าสองเดือนให้มันได้โลนึงให้มันได้เถอะนะ
ผมสิบ่ได้ไปเขาคอร์สบ่แม่
เออ
สองเดือนยี่สิบโลนี่ มาได้ครับบ่ได้สิสนับสนุนคอร์ส
สนับสนุน
คอร์สลดหุ่น <laughs> จักรพันธ์ลาลาสองเดือนนะครับไปลดหุ่น <laughs> เดี๋ยวแม่ ช้างจักรพันธ์ลาสองเดือนนะครับเดี๋ยวลดหุ่น
ลดหุ่นนอนอย่างเดียวบ่บ่กินหยัง
<laughs> อันนั้นอันอันนั้นติดเตียงตัวแม่บ่แม่นบ่แม่นแล้ว <laughs> นอนอย่างเดียวบ่กินหยังน่ะติดเตียงตัวนั้น
เป็นโปลิโอไปเลย
<laughs> เอาพี่น้องที่สองทุ่มแล้วครับมาเด้อห้างเยสนะครับ บางพีบางเสาธงสมุทรปราการนะครับ คืนนี้ ดึกดึกดึกนะครับ พี่น้องครับมาเด้อมาเด้อครับ พี่น้องครับ บัตรหน้างานกะอ่ามาเบิ่งเอาหน้างานเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เพราะว่าบัตรเปลี่ยนไปตามวันนะครับ เนาะอ่ะพอกันห้างเยสบางพีครับมื้ออื่นพอกันพระประแดงอาเขตนะครับสมุทรปราการอีกหนึ่งคืน แต่ว่าคนละฝั่งเจ้าพระยาพี่น้องทั้งพุ่นทั้งพุ่นฝั่งธนแต่ว่าทั้งพี่ฝั่งบ่ทนโอ้บ่แม่น <laughs> ทั้งพี่ฝั่งพระนครนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับคำสั่งด่วนพะนะ
ช้างจักรพันธ์
นี่ หรือใครจะเหมาก็โอนมานี่เลยนะครับ
คือช้างจักรพันธ์
ใครจะเหมาโอนมานี่เลยนะครับ ชุดละบ่หลายเป็นบ่แพงพี่น้องชุดละสองพันห้านี่ล่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่จักรพันธ์อาภรณ์บุรีนะคะ ช้างจักรพันธ์สาวน้อย